มันตามมา โดนแล้วครับ เพนซิลอุ้ยหลุด โอ้ยหลุด ติดมินครับเสียดายชิบหาย มาหาชะโดกันครับ เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็จะเป็น เพนซิลนะครับขึ้นจิบแล้ว โดนแล้วครับ เพนซิล สายสวยครับ เดี๋ยว เอาปลาขึ้นแป๊บนึง เรียบร้อยครับ มืดไปหน่อยเมื่อกี้ แป๊บนึงครับ gripper ก็ไม่มีครับ นี่นะครับนี่เป็นเหยื่อตัวใหม่นะครับ เพนซิลกับงานชะโดจิบครับ ตัวนี้เราไม่ต้องรีบนะครับ กอเจิกเจิกหยุดหยุดครับ เคาะเคาะหยุดหยุดเดี๋ยวมันก็มากัดครับ สังเกตขึ้นน้ำครับมันจะตามมา speed นี้ได้เลยเดี๋ยวก็ใส่จะต้ม มาเดี๋ยวถ่ายรูปกันครับ